พามาชมงานหน้าร้านนะครับ ลูกค้านำรถ TOYOTA REVO เข้ามาแก้ปัญหาอาการช่วงล่างมีความกระด้างนะครับ สาเหตุของความกระด้างมาจากแรงดีดของแหนบนะครับ ได้โช้คดีๆสักชุดหนึ่งเข้าไป รับรองว่าขับนุ่มนวลแน่นอนครับ ทางร้านเซ็นการยางก็แนะนำเป็นตัวนี้เลยครับโช้ค PROFENDER MONO 2.0 เป็นระบบแก๊สกึ่งน้ำมัน โช้คตัวนี้ก็จะให้ความนุ่มนวลแล้วก็เก็บรอยต่อถนนได้ดีกว่าโช้คเดิมที่ติดมากับตัวรถนะครับ มาดูที่โช้คเก่าของลูกค้านะครับ ก็เรียกได้ว่าไม่มีอาการเด้งคืนแล้วนะครับ หรือหมดสภาพแล้วนั่นเองนะครับผมก็เปลี่ยนใหม่ไปเลยดีกว่าครับ ขับนุ่มนวลดีขึ้นแน่นอนครับ ติดตั้งที่ร้านเซ็นการยางก็ตั้งศูนย์ส่งงานให้เรียบร้อยนะครับผม สำหรับลูกค้าที่สนใจผลิตภัณฑ์จากแบรนด์ PROFENDER นะครับ ไม่ว่าจะเป็นโช้คระบบ twin tube monotube ยกสูง โหลดเตี้ย จัดทรง ก็แวะเข้ามาได้เลยนะครับ ที่ร้านเซ็นการยางทั้งสองสาขา สาขาท่าม่วงจะอยู่ใกล้ตัวเมืองกาญแล้วก็สาขาท่ามะกาจะอยู่ใกล้ตัวเมืองบ้านโป่งนะครับ